สวัสดีครับวันนี้มี D-Max ข้าวหลามตัด ตัวแคปเข้ามาใหม่นะครับผมปี 2010 ฟรีดาวน์นะครับคันนี้ ไฟหน้าเบิกใหม่นะครับกระจังหน้าเบิกให้ใหม่นะครับ ใส่ล้อสวยๆเลยครับผม สีรอบคันสวยนะครับไม่แตกไม่ร่อนนะครับผม ภายในสะอาดนะครับ ภายในเดิมโรงงานนะครับผม เดิมๆแห้งๆนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับผม